มาครับหลังจากที่ ผมอ่าเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเน็ตที่บ้านไม่มีฮะ ผมก็เลยต้องมาเล่นอ่า FIFA Mobile นะครับวันนี้ครับเห็นตังค์ผมไหม แสนเจ็ดนะฮะแสนเจ็ด ผมก็จะมาเสริมกองหน้าหน่อยดูดูดูทีมมันก่อนนะ ทีมหนึ่งใช้ ซี ดี เอ็ม นะครับ รามิเลสนะครับแล้วอภัยในขอโทษในเสียงฝนด้วยนะฝนตก แล้วก็กองหน้าเป็นโรนลโดนะไออาร์ไนครับผมคิดว่าอยากผมอยากจะเปลี่ยนเอ่อ อาร์ ไน นะ วิลเลียมนี่ผมก็อยากจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยน อาร์ ไน ครับ กองหน้าหรือแม่ก็เอายืนคู่ อาร์ ไน ผมไปเจอตัวนี้มาครับนี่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 คือผมอยากเน้นความแข็งแกร่งแล้วก็ อยากเน้น ไม่เร็วมากแต่แข็งแกร่งมีตัวหนึ่งในพี่ตู้นะครับพี่ตู้ เก้าเจ็ดเองนะครับความแข็งแกร่งโมราต้า เก้าสิบเอ็ดเอง นี่เลยครับ ไหนวะ นี่ฮะ มิสโตวิดนะครับความแข็งแกร่ง โอ้โห ความแข็งแรงนะครับการกระโดด สภาพร่างกายครับ แต่ว่า เสียดายคือช้าไปหน่อยเราจะเอามาลองกัน สัก สิบสี่ นี่ครับเราจะเอามาลองสักตัวหนึ่งก่อน ไม่เทรนไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะผมบอกไว้ให้ ซื้อได้ไหม ซื้อได้ยัง ยังไม่มางั้นรอ มิสโตวิสมาครับ เอาละฮะมิสโตวิสตัวนี้ผมได้แล้วครับ อือหือ มิสโตวิสนะฮะ กองหน้าที่ช้า ไม่ช้าไม่ช้ามากมั้ง ก็ลองดูครับเอามาลองดูก่อน เราเปลี่ยนแผนกันเลยครับ ไปเปลี่ยนแผนกันก่อน นี่ครับหลังจากที่ผม อัพแต้ม skill มาเรียบร้อยนะครับฝีเท้าก็จะประมาณ เก้าสิบห้าครับส่วนการยิง หนึ่งร้อยหก เราเอามายืนคู่กับโรนลโด อาร์ ไน ครับ เปลี่ยนแผนเป็น สี่ สอง สี่ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะลอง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  ฝึกพี่เขาสักหน่อยนี่ ตัวฝึกก็ไม่มีครับ หนึ่งร้อยสิบครับฝีเท้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปลองเลยแล้วกัน World Class สามอยู่เลยนะครับผมไม่ได้เล่นมานานมาก ผมมาลองให้ดูเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเข้ามือหรือเปล่า ต่อไปนี้ก็น่าจะได้เล่นฟีฟ่าออนไลน์นานๆครับเพราะว่าเนื่องจาก อ่า Wi-Fi เราไม่มีนะครับ <laughs> Wi-Fi ไม่มี สี่สองสี่ครับ อุ้ยเจอเฮอริเคนนะ เป็นสี่สามสามครับตอนแรกผมก็ใช้สี่สามสามนะแล้วแต่ว่าผมก็เปลี่ยนมาเป็น เคยใช้มาเกือบทุกแผนนะไม่เข้าไม่เข้ามือสักแผนเลย ผมต้องเล่นบุกเลยครับ เอาโดนดิอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่จ่ายบอลไม่ค่อยดีว่ะ สวย อุ้ยฟาว มิสโตวิด เอ้า อุ้ยกระตุกจังวะ โหยกระตุกว่ะ อุ้ยมิสโตวิดโอ้โหมิสโตวิด ไม่เร็วมากเฮ้ยมันทำไมมันดูเร็วอยู่นะ เอาจริงอะ เฮ้ยมาเป้เกือบสุกได้ครับ ดักบอลไว้ก่อน สลิบาสวย มิโตวิช ผมแข็งแกร่งอยู่แล้ว หูไม่ถึงว่ะ หุย ดูดิสวย ดูดิเก็บได้จริงๆเปิดได้จากกิจกรรมต่อเวลาพิเศษนะ มิโตวิชลูก โยนไปเลย โอ้โห กระตุกเถอะวะ สวยครับไซริบาดับบอลได้ เฮอร์เนส เฮอร์เนสจ่ายบอลยังไงเฮ้ยมิโตวิชโอ้โหแข็งแกร่งจริงวะเนี่ยความแข็งแกร่งนะเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุด เออเลี้ยงมาดีมาก เอาสวยดิ อุ้ยแต่บอลยาวไป สวย โหมิตรวิทนี่ยังไม่เห็นในสนามเลยนะ มันกระตุกหน่อยนะเพราะว่าฝนตก โอ้ยสวยลูก บินสวยบินสวย หรือว่าผมต้องเล่นแผนสมดุลวะ สวย ถึงอะไรครับหักมาสวย ไปเลยไปเลยไอ อุ้ย โรนัลโดอาร์ไนผมคิดว่ามันมันเข้ามือไหมมันก็เข้านะแต่ว่ามัน ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อ่ะ แต่การยิงนี่เอาเรื่องอยู่นะครับ สวยตะวันมันสวยจัดตะวันมันสวยจัด หวดเลยครับเสาแรกโอ้ย สลิบาลูก เอ้าส่งไปทำไม ส่งกลับมาก่อนครับเดลิท โอ้ย ผมทำไมผมชอบจ่ายลูกผมจ่ายผมชอบจ่ายแทง เฮ้ยขอโทษในความกระตุกจัดเลย เอาใครได้อยู่ครับ ที่วิลเลียมฮะ วิลเลียมหวดขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกระตุกจัดอะ มันกระตุกเกินไป ไม่ได้เคนหรอ สวยครับเฮนเดสเราดักได้ ไป เฮ้ยมันจ่ายถึงยังไงอ่ะ โอ้โหยังเซฟได้อยู่ อุ้ย เอ้ย เซริบาลูกโมง สวย เฮียคูตัว โอ้โหคูตัวโคตรเหนียวครับ เหนียวเกิน เวเนตขึ้นแล้วเฮีย เยซูเฮนันเดสเยซูเฮนันเดส เอ็มบัปเป้ครับ โอ้เปเป้ไม่วิ่งขึ้นเลยอะสวย ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้ผม สวย เบาๆพอครับเพิ่มในความกระตุกด้วย โอ้โหเก้าสิบนาทีพอดี มิโตวิดกู ไม่ได้เฉิดฉายเลยเอ็มบัปเป้ต่างหากที่เฉิดฉายนี่ไงยันเบาๆไปไม่วิ่งออกมาเอง แล้วหมดเวลาเลยครับ หมดเวลาเลยหรือเปล่า น้องเตะทิ้งแล้ว โอเคครับชนะหนึ่งศูนย์กระตุกจัดเลยนะ เล่นฟีฟ่าไม่ได้ครับเพราะว่า ไวไฟไม่มีครับใช้ไวไฟคนอื่น <laughs> โหมิชาโตวิดผมไม่ได้เฉิดฉายเลยว่ะทุกคน แต่เอ็มบัปเป้ผมกับเฉิดฉายแทน เมื่อกี้กระดกบอลขึ้นนะครับ เฮอร์นันเดสเหรอ เฮอร์นันเดสก็เร็วอยู่นะ ร้อยยี่สิบหกเองครับ ว่าจะเสริมทีมเสริมอะไรดีวะเราอะ เงินเหลือตั้ง แสนสามนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยเงิน ไม่รู้จะเอาไปซื้อตัวอะไรดีครับ ดูดิ ร้อยสองหมดแล้วอ่ะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย